สวัสดีครับ เอฟ ซี คำหลาลำละคร เอฟ ซี ป๋าลองและพ่อฮักแม่ฮักครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับ วันอังคาร ก็เมื่อวานนี่ก็เป็นงานผูกคอต่อแขนลูกก็ผ่านไปแล้วครับ พอดีผมก็สิลงกรุงเทพครับไปงานผมนี่แหละครับจัก สามสี่ มื้อ ก็มาออกคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้ครับ รับฟังจักหน่อยว่า การดราม่า การใส่ร้ายป้ายสีนี่มันหนักไปหนาครับ คือบ่แม่นการดราม่าเนี่ยครับ มันบ่เป็นการดราม่านะครับ คือผมเว้าแล้วเป็นการอาฆาตมาตร้าย การอาฆาตมาตร้าย การริษยาอาฆาตสิเอามันให้ตาย สิเอามันให้จมดิน ผมว่าจิตใจเขานี่โหดร้ายครับ โหดร้ายมาก ต้องการสิเอาชนะเด็กน้อยผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่ง หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หมู่เจ้าเป็นหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ เคียดแค้นอิหยัง ชิงชังอิหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ ก็เป็นอิหยังคือโพดคือเหลือแท้หมู่เจ้า เออ เขามาเฮ็ดอิหยังให้เจ้ากะดอกกะเดี้ยแท้ ครับ ไปประจาน วิพากษ์วิจารณ์เขาโดยบ่มีความจริง วิพากษ์วิจารณ์เพื่อเอามัน วิพากษ์วิจารณ์เขาเพื่อให้เขาเสียหายโดยตัวเองบ่รับผิดชอบ เว้าหยังก็ได้ครับ เว้าใส่ร้ายป้ายสีไปต่างๆนานาบ่ต้องรับผิดชอบครับ เออ เขามีผัวเขามีทะเบียนสมรส เจ้าต้องเอาของจริงมาโชว์ จะเว้าแต่ปากเปล่า คันเว้าปากเปล่ามันบ่ คนเขาบ่เชื่อครับ เอาตัวเขามาเว้าเลยครับ บักใดเป็นผัว บักใดเป็นหยัง เอาเขามาเว้าครับ อย่าไปนำความเท็จเขามาใส่คอมพิวเตอร์ครับ อย่าไปฟังคำเขาเว้าต่อกันมา ต้องไปเห็นของจริง เอามาเลยครับ เอามาขึ้นกับเจ้าของเลย นี่บักนี่ บักนี่ บักนี่ เออ ใบทะเบียนสมรส ใบทะเบียนสมรสมี เอามาโชว์จั่งซี้ การที่เว้าใส่ร้ายป้ายสีคนต่างๆนานานี่ด้วยความอาฆาตมาตร้าย หวังสิเหยียบให้จมดิน หวังสิเขาบ่ได้ผุดได้เกิดนี่ เฮ็ดเพื่ออิหยัง เจ้าเป็นหยังจั่งเกลียดจั่งชังเขากะด้อแท้ เป็นหยังจั่งเกลียดจั่งชังจั่งอาฆาตเขาขนาดนี้ ทีมงานเจ้าสิถล่มเขาให้ตายสิ้นซากครับ มีผู้นั้นผู้นี้เจ้าประกาศชื่อไป เจ้าเฮ็ดเพื่ออิหยัง เฮ็ดเพื่ออิหยัง ครอบครัวเขาเจ้าก็อยู่ส่วนของเขาเจ้า หมู่เจ้าเฮ็ดเพื่อว่าสิได้ไลก์ได้แชร์ คนเขามาเบิ่งหลายก็ดีใจก็เลยก็นำไปเลย โดยที่บ่มีจิตสำนึก โดยที่บ่มีความคิดความอ่าน บ่มีจิตสำนึกว่า กูเฮ็ดไปจั่งซี้มันสิผิดสิถูก เอาเลยครับ ใส่ไปเลยเต็มที่ครับ บาปมันมีจริงเดะครับ คนเรา อย่าคิดว่าบาปบ่มีจริงเด้อครับเด้อ ถ้าเว้าแบบนี้เฮ็ดหยังก็บ่เจริญครับ เพราะว่ามันไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เฮ็ดหยังก็บ่มีความเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข ร้อนครับคือเราสิไปเคลียร์คณะใดวงใดเนี่ยถามว่าใช้ปากร้ายบ่ซี้ผู้ใดก็บ่อยากให้เคลียร์เพราะว่ามัน การปากของเรามันบ่มีที่สิ้นสุดครับ มันคือใส่ร้ายเขาโพด เอาเขาให้ล้มให้ตายบ่คิดถึงว่าเขาก็มีพ่อมีแม่ เขาก็มีลูกมีเต้าเขาก็สิเกิดลูกเขาก็สิเกิดมาเขาก็สิมีผัวเขาผู้ใดก็บ่ต้องมาสนใจดอกครับ แต่เราก็ยังมีเมียหลายคนคิดไปจั่งซั้นก็แล้วกัน อืมข้อยก็มีเมียหลายคนเจ้าก็มีเมียมีเมียหลายคนเจ้าก็บ่เป็นผัวเดียวเมียเดียวข้อยก็บ่เป็นผัวเดียวเมียเดียว เพราะฉะนั้น อย่าเกินไปครับพ่อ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 ดราม่าก็ดราม่าธรรมดาอย่าเอาเขาถึงขนาดนั้น แต่ทุกอย่างก็ต้องให้มันเป็นความจริงครับถ้าบ่เป็นความจริงมันละอายปากครับคนเบิ่งเจ้าก็สิน้อยลงน้อยลงครับถ้าว่ามันเป็นความจริง ถ้าจะเอาความจริงมาปรากฏได้ เขามีผัวไสเอามาเลยมาขึ้นกับเจ้า เออ เขามีผัวอยู่ไสเอามาขึ้น เขามีทะเบียนสมรสอยู่ไสเอามาขึ้นครับ สิ่งนี้สิพิสูจน์เองว่า เจ้าเว้าความจริงถามว่าเจ้าได้บ่เจ้าสิ่งนี้มาเจ้าก็บ่มีความจริงครับ เจ้าก็อาศัยฟังผู้อื่นมาคือกัน เพราะฉะนั้น อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผู้อื่นคนเรามันก็ต้องมีภาระคือกันครับ ทุกคนมีพ่อมีแม่ มีเกียรติภูมิมีเกียรติยศและศักดิ์ศรี ครับต่างคนต่างมีความคิดต่างคนต่างมีความอ่านหากินไผกินมัน เขาก็หากินไผเขาบ่ได้บังเบียดเจ้าเลย เขาบ่ได้มีส่วนมาบังเบียดเจ้า เพราะว่าเจ้าว่าเขาเกินไปเขาก็ตอบโต้บ้างเล็กน้อย มันก็ต่างคนต่างว่ากันครับ คืออภิปรายกัน เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าไปอาฆาต ว่าว่าธรรมดาครับดราม่าดราม่าธรรมดาจะไปกล่าวถึงคำว่าอาฆาตมาตร้าย ขนาดนั้นมันบ่ดีครับการกล่าวถึงอาฆาตมาตร้าย มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกัน เพราะฉะนั้น เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยครับครอบครัวเขาพ่อแม่เขาครับ เขาก็มีครอบครัว เขาก็มีพ่อแม่ต้องดูแลทุกคนก็มีภาระหมดครับ สินค้าเขาสิ่งไหนที่เขาออกมาแล้ว มันบ่ได้กินออกดอกออกผลอย่าฟ้าวไปใส่ร้ายครับ เห็นกับหูกับตาก่อนครับ แหย่ยาหม่องคือกัน เขาเจ้าบ่ได้ไปเว้าถึงเลย แต่เจ้าก็มาเว้าเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็ มีเวลาพิสูจน์อยู่ครับ ว่าอันใดสิดีอันใดสิบ่ดี เพราะว่าเวลามันก็เป็นการพิสูจน์มา เวลาพิสูจน์คนครับ ผู้ใดดีใดชั่วจักหน่อยมันก็รู้เองครับ เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่ก็ต้องรับฟังครับ รับฟัง เอาหูไว้หูครับ ฟังว่าเขาสิเว้ามาการที่ทำลายคน คือการใส่ร้ายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับอย่าข้ามโฆษณาแล้วก็ เบิ่งอันนั้นให้ เบิ่งโฆษณาให้ผมมันจบแล้วก็เบิ่งไลฟ์ให้จบเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ